เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง เป็นชีวิตที่หาปลาแบบง่ายๆ เลย เบิ่ง เบิ่ง ลาวสิหว่านแห โอ้ย สะออนปลาบ่รู้ ชวบ เบิ่ง มาลุ้นกัน เบิ่งเพิ่นสิห้าวบัดนี้ เพิ่นสิห้าวเอาปลา หากินง่ายคัก จั่งว่าบ้านเฮาคือหากินยากแท้ เบิ่ง เบิ่ง กำลังห้าว ห้าวแหขึ้นมาแล้ว ปลา
Grabe, ang dami, mga idol, unang hagis pa lang, oh.
เฮ็ดจั่งใดจั่งสิลากขึ้น เจ้าเบิ่งซอยข้อยดูพุ้นน่ะ สิบ่ได้เป็นกระสอบพุ้นบ่ กะโพดโพพุ้นน่ะ โอ้ย สะออนคัก ปลากะพิลึกพิลั่นโพด หากินง่ายคัก เขาเจ้าเบิ่งดู โอ้ย ผู้ถ่ายทำ ถ่ายทำเบิ่งดู เบิ่งปลาน่าจะเป็นแม่น้ำคลองเพิ่นกำลังปล่อยน้ำเบิ่งทรง หากินคักพี่น้อง หากินง่ายคัก สะออนปลา คันแม่นบ้านเฮานี่ โอ้ย บ่มีหม่องตากแดด เอาคลิปมาให้เบิ่งพี่น้อง เป็นคลิปต่างประเทศ ก็พิลึกยังว่าหาย เบิ่ง เบิ่ง ลาวสิลากขึ้นได้บ่ มาลุ้นกัน โอ้ย ก็ละสะออนนำ คันเป็นบ้านเฮาสิเฮ็ดจั่งใดล่ะนี่ เอาไปตากแดดเนาะพี่น้องเนาะ ปลาอิหยัง ข้อยเบิ่งดู เบิ่งสิเป็นปลาอิหยังเบิ่งดู น่าจะเป็นปลานิลนะครับ น่าจะเป็นปลานิล ก็หลายคักหลายโพดหลายโพโพด ห้วยบ้านเฮานี่ตึกเบิดมื้อก็บ่ได้ปานนี้ เบิ่งเขาเจ้าหว่านห้าวบาดเดียว สิเต็มตะกร้าแล้ว เห็นบ่พุ้นน่ะ กะโพดกะโพโพด สิเอาเมือแบบใดล่ะหมอนี่ กะโพดโพ เบิ่ง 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 แหนี่ก็สิแหบ่ธรรมดา คันแม่นแหบ้านเฮานี่ขาด คันปลาสิได้หลายปานนี้ ปาด สะออนคัก เอาฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจนะครับ เอาคลิปเห็นเพิ่นหาปลาได้หลาย ผมก็เลยมานำเสนอนะครับ ปลาก็สะออนนำเขาเจ้าอยู่ดอก น่าจะเป็นปลานิลปลาอิหยังเนี่ยแหละ หลายอย่างนะครับ พุ้นน่ะ แต่หลุดแหลาวยังบ่ได้สนใจ หว่านห้าวบาดเดียวแหม กะโพดโพด ข้อยละสะออนนำ เอา ปลานิลอีหลีพี่น้อง เบิ่งใกล้ๆ เบิ่งดู
Nadayo ka dito, sako dalhin mo.
ปลานิลอีหลี ปลานิลอีหลี พุ้นน่ะ คักขนาดหมอนี่หมานแฮง
Burdin.
กะพิลึกโพด ข้อยก็งึดคือกัน เอา ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจนะครับ เพจอ้ายมีเหตุผล ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับ